โอ้ย ช่วงนี้บอกเลยว่า บอกเลยว่าช่วงนี้ฮอตแน่นอนนะครับแขกรับเชิญในช่วงนี้ของ Woody เป็นพระเอกที่ฮอตมาตลอดตั้งแต่เข้าวงการเป็นผู้ชายสไตล์เรียบง่ายแต่กลับมีเสน่ห์อย่างมหาศาลครับเข้มหัสวีร์ครับ สวัสดีครับ โอ้ โอ้สวัสดีครับโอ้โห สูงมากเลยคุณ
<laughs> ครับผม
สูงสูงเท่าไหร่ครับเข้ม
ร้อยแปดสิบเจ็ดครับ
ร้อยแปดสิบเจ็ด
ครับ
อากาศบนนู้นเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมช่วงนี้เย็นดีฮะเย็นดีเย็น
ข้างล่างนี่ร้อนมากเลยครับเชิญครับเชิญครับนะครับพี่
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีใจอะที่มีวันนี้เออพร้อมที่จะเล่นเกมกับพี่หรือยัง
ว้าว ขอบคุณครับ พร้อมครับ
นะครับปรบมือให้กำลังใจเข้มหน่อยนะครับ ถามเดือดตอบด่วน เห็นปุ่มข้างมือเราไหมเข้ม
ครับผม
ปุ่มนี้มีไว้อะไรฮะ
น่าจะเลือกตอบมั้งครับ
ไม่ฮะปุ่มนี้มีไว้กดครับเดี๋ยวเราจะใส่อย่าอย่ายกสิยกกันเลยเขารู้หมด
อ๋อ อ๋อไม่ใช่บลูทูธเหรอครับ
ไม่ใช่ <laughs> โอ้ยอัปเกรดนะพี่นะเออใช่ใช่บลูทูธ
<laughs> บลูทูธครับบลูทูธเรากดนี่ได้เลย
มากดปุ๊บ เออมากดปุ๊บเนี่ยมันจะมีเสียงตี๊ดซึ่งเดี๋ยวเขาไปใส่ในตัดต่อตอนนี้ยังไม่มีนะครับนะเดี๋ยวเขาไปใส่ในตัดต่อพร้อมนะครับข้อแรกครับ
ตอบ ฮะ เอาเอา
อวัยวะโปรดของคุณคือ
ขาครับ
ทำไมถึงเป็นขา
ขาผมเซ็กซี่มากจริงๆจริงๆขาเซ็กซี่ถ้าเกิดว่าอยู่ในชุดออกกำลังกายอย่างเงี้ยเซ็กซี่มาก
อ่า อ่าอ่า
จริงๆจริงๆจะชอบชอบแผงขา
โอ้โหขาเนอะ แต่ขาขาขาดูยาวไงนะดูเซ็กซี่อวัยวะโปรดของ
ครับ
Woody คือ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 อ่าตา
ฮะคิดนานไปฮะ โอเค
แต่จริงๆพี่ไม่มีอวัยวะโปรดนะ
ไม่มีเลยเหรอครับ
ไม่มีเลยชอบตัวเองหัวจดเท้าหมดเลย
ว้าว
แต่วันหลังอยากจะลองเล่นกับขาเข้มบ้างนะครับ นอกจากขี่ม้าแล้วคุณจะขี่อะไรอีกครับ
<laughs> เออ เรือเรือขี่เรือฮะ <laughs> เอากดกดโอเคโอ้ ขี่ม้า
ทำไมต้องคิดเยอะอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
มันมีหลายอย่างให้เรา คือจริงๆชอบให้ขี่มากกว่า เออ
มีคนขี่คุณบ่อยไหมเข้มฮะ
<laughs>
ต่อมาเวลาส่องกระจกชอบมองส่วนไหน
ทุกส่วนในร่างกายเช็คทุกวันครับ
อ่า อ่า วันนี้จะมองจูครับ
<laughs>
จงบอกประโยชน์ของหนวด
เสียวดีครับหนวดเสียว
อยากมีพลังพิเศษอะไรครับ
วาร์ปครับ
ว้าไปไหนฮะ
ทุกที่ที่เราอยากไปเวลาคิดถึงใครอย่างเงี้ยเราก็สามารถวาร์ปไปหาเขาได้
เออ คิดว่าส่วนใหญ่เวลาคุณว้าไปคุณจะไปเจอมุกดาไหมครับ
วาร์ปวาร์ป <laughs> ถ้าเกิดคิดถึงจนทนไม่ไหวก็ต้องไปฮะ
นักแสดงคนไหนที่อยากเล่นเลิฟซีนด้วยครับ
โอ้
ไม่ต้องคิดมากโจทย์คือไม่ต้องคิดมากตอบเร็ว
มุกดาครับมุกดา
กดครับ
ครับ
สิ่งของที่ต้องมีในกระเป๋าครับ
แว่นตาครับ
ทำไมถึงต้องมีแว่นตาตลอด
เพราะ เวลาออกไปข้างนอกเราไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้เซ็ตผมอะไรแว่นตาจะช่วยเราได้ได้ดีมาก
ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าขอดูกระเป๋าของเข้มได้ไหมครับมีไหมฮะ ขอขอขอกระเป๋าหน่อยได้ไหมครับไม่รู้ละสิ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้ละสิอยากรู้ว่าในกระเป๋า
<laughs> ลืมเอาอะไรออกหรือเปล่านะ
อยากรู้ในกระเป๋ามีแว่นตาหรือเปล่านะครับ นี่ไงนี่นี่
มีไหมฮะ ว้า
ใส่ให้ดูซิใส่ให้ดูซิใส่ให้ดูซิ
ครับผม
ไม่ใช่แล้ว
ฮะ
ไม่ใช่แล้ว มีแว่นอีกนี่มีแว่นอีกใช่ไหม
ครับ มีอีกครับมีอีกครับ
มีแว่นอีกลองใส่อันนี้ดูซิครับ
ติ้ม
ดูซิว่าผม ใส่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 โทษทีผิดจังหวะไปหน่อยเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ทันแล้วฮะ
ดูสิ เข้ม
ครับ
มีรูปของใครอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ
เขาเรียกว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจครับ
<laughs> ปกติพี่มีรูปของแม่นี่คุณมีรูปมุกดา
<laughs> ฮะ
มีแบบอันใหญ่ด้วยอ่ะ
<laughs> อันนี้ไม่น่าใช่ของผมแล้ว
ฮะฮะเดี๋ยวก่อนนะมีติดหลังมือถือด้วยอ่ะ
<laughs> เออไม่ใช่ของผม
นี่เราเราแซวเล่นๆนะครับเราเข้าไปใส่ในในกระเป๋าคุณเองนะครับ
<laughs> ครับครับ
นี่เรื่องมุกดาเราแซวเราพูดถึงได้ใช่ไหมไม่ว่าเนาะ
ได้ครับได้
โอเคนะ
ครับ
นะถือว่าเป็นคู่จิ้น
ดีฮะเหมือนจะได้อยู่ใกล้ๆกันพูดถึงบ่อยๆ
ช่วงหน้ายังมีอะไรสนุกๆรอเราอยู่ครับ
Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like.